ไปพี่น้อยอะ นี่
โอ้ นี่ของแก่เว้ย
เตรียมตัวนะครับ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 
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำชะลาดระฆังนะครับ จังหวัดตากนะครับ ที่จริงเรามากันตะวาแล้วนะฮะแล้วก็ ตั้งกล้องถ่ายแล้วว่า memory มันเสียนะครับท่านผู้ชม บันทึกไปมาได้สักอย่างเลย กำลังทำ memory อย่างกันเสร็จแล้วก็ น่าจะดีแล้ววันนี้อย่าลืมถ่ายตอนเช้านี้นะครับ ก็มีได้ตัวกันพ้องแล้วฮะ ไปดูผลงานรวมกันตอนเย็นเลยแล้วกันทริปส่งท้ายปีนะฮะ ปี66นะท่านผู้ชม เสียดายฮะถ่ายไว้ตะวากับตะคืนนะฮะเสียหมดเลย เรามารอดู ตอนวันนี้เห็นกำว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะชมบรรยากาศ ยามเช้าๆกันฮะ เอาเถอะปลาน้อย ดีแค่ละ โอ้ น้ำเลย น้ำอ่ะ น้ำอะไรเลย มาน้อยปูนี่ นั่นป่ามาแล้ว เอ้ยปลานิลน้อยมันเร็ว เมื่อคืนมากวนนะตัวใหญ่กับเข้าผมนะฮะแก เจ้ามาวันนี้น้อยมากวนเลย เนาะ
หมดแล้วเนาะ หมดแล้วอิ่มเนาะ
นี่เหรอ มาครับผมตัวแรกมาแล้ว ปลาเพี้ย ปลาเพี้ยน้อยอะ นี่
ข้างไปที่ดิ ปลากาดำตัวแรกครับผม
เอาไว้ใส่ดิ
อ๊อฟอ๊อฟ
เนี่ย
รู้ดิละก้าเนี่ย
ไก่นั่น
เบ้าตรงยอง
ทำมาแล้วสวนเนี่ย
ก็ว่า ยังโตยมาลุยๆ ตัวน้อย แก้มช้ำ
ไหน
โอ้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 มีไส้อีกอ่ะเนี่ย มา น้อยอ่ะ โอ้ตัวเมื่อกี้อันนี้
ตัวมอเอ็นฟิวเนี่ย
ตัวเล็กครับปล่อยไป
อ๊อฟอ๊อฟ อ๊อฟอ๊อฟ เนี่ย
ไป
โอ้ นั่นตีกี้ขึ้นวิ่ง อีขึ้นวิ่งเนี่ย
ยังเบาอยู่พี่ ยังเบาหรอ
กินแล้วสักเขาเบ็ดกัน มีสองเสือโอ้นี่เห็ดตัวนิ้ว
โอ้ย
เออ
แล้วเราหลวดเบาไปแล้วมันเลยเนี่ย โอ้โห ว่าอย่างนั้น
ซอยกัน โอ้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 เอาจูเอาอุ่นนะ เยอะ
อะไรนะ
สูงหน่อยอ่ะ
น้อย
โอ้น้อยล้อก็ได้แล้วน่ะ
ไส้ไก่ ไส้ไก่
โอ้เก่งอ่ะ
มาแล้วครับ ยี่สกใส จิ๊บจิ๊บ เล็กๆนี่
เอาบ่ โอ้ นี่ของแก่เพื่อน
น้ำหนักดิ น้ำหนักดิ อันนี้นี่ไง โอ้โอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยวจะหาสวิง
มาสะดุ้งน้ำลุ้นนี่เว้ย
จะหาสวิงก่อน แตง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  โอ้แหก็ว่าป่าเนี่ยป่านิง ให้กำ จิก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 โอ้โห
น้องนินน้องนิน นี่
I feel like I'm losing my mind.
โอ้โอ้โอ้ก้อยโก้
Is everybody in the world blind?
พี่เหรอ
Please, Lord, give me a sign,
ฮะ
a sign.
มาเห็นตัวแล้วครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
หลายวันแล้วดู
Please, Lord, give me a sign, a sign.
มาอีก ตัวแล้วครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
เอาละ
Feel like I'm losing my mind.
เนี่ยของแท้นี่ เนี่ยของแท้นี่
Is everybody in the world blind?
ปลานิล
Please, Lord, give me a sign, a sign.
มาของโปรเก่งมาแล้วครับตอนนี้
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions.
ตาก่อ
Each new update, that shit worsens.
โอ้
Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
นี่
Yeah, do me a favor,
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
don't treat me like a neighbor.
นี่
Don't need the different flavors of your problems just to
แน่นอนเสมอ
โชว์ตัวหน่อย
savor. I've got my own issues, I need a comb to get through.
ล รำบ่มนิลจ๋านวล
Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
จ๋านะ ครับทำงาน อีกแล้วครับ
ครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็3 โมงเย็นแล้วครับ ผ่านมาแล้วใกล้เวลาที่เราจะได้กลับบ้านแล้วนะฮะ ก็ปลาเล็กกินเรื่อยๆนะท่านผู้ชม โอเก่งก็ขึ้นมาเรื่อยๆตัวมาแค่ใหญ่เท่าไหร่นะครับปลาใหญ่มาเข้าเลยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับมีเวลาแหม1 ชั่วโมง สัก4 โมงกว่าเราจะกลับบ้านกันละ ไปครับ บอกว่านี่มีไส้อยู่ป่ะ นี่เหรอมีไส้มาแล้วเหรอ เอาลูกมันไปก่อน
ลูกปลายี่สกมาเร็ว
นี่ นี่ นี่ใหญ่หน่อย นี่ใหญ่หน่อยตัวเนี้ย กำลังขวางนี่นั่งรอแล้วไป ไม่ใช่ สองโตกันนะ เร็ว กินกันหลังนี่หลังเดียวอ่ะเอ้ย รำบ่มนิลจ๋านวลจ๋าครับผม พี่ มาแล้วของลุงเก่งมาแล้ว มาแล้วครับ ไม่ดีมาแล้ว ฮะ ตั้งหรอ อยู่ห้องไหน
ไม่ได้ อันนี้ อันนี้มัน
ตั้งหรอ ฮะได้นะ
มีบ้าเลยแหละ
ตายห้องเนี่ย โอ้รู้เลยกันเลย เบาอย่างนี้ แวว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  เก่งปลานิลครับ ไปโอเคท่านผู้ชมเก็บเบ็ดกันทีละเล็กละน้อยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเก็บเบ็ดเก็บอย่างแล้วนะครับ ค่อยๆเก็บไปทีละนิดเก็บของเก็บอย่างขึ้นรถนะครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูปลากันครับ ไปเอาปลาครับผม ปุ่นเหรอกำลังมาปุ่น โอเคครับท่านผู้ชมผลงานรวม พอได้อยู่นะฮะ เงียบๆหน่อย นี่นะครับ ปลาจีนปลานิล นี่ ปลาเพี้ย ปลากาดำนะฮะหนึ่งตัว บรรยากาศมันหนาวๆนะฮะก็พอได้อยู่ สำหรับทริปนี้นะฮะเราใช้เหยื่อสูตรนี้นะครับ นี่ครับผมของค่ายปลายิ้มนะครับ นี่นะครับ สูตรนี้เลย ขอบคุณน้าสถิตฮะที่สนับสนุนเหยื่อในทริปนี้ตัว น้าสถิตไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับ รำบ่มนิลจ๋านวลจ๋านะครับ นี่ครับ ติดถังไว้ไม่มีผิดหวังครับผมขอบคุณมากๆครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับทริป อ่างเก็บน้ำชะลาดระฆังนะครับอ่างฤาษีนะครับ จังหวัดตาก มาพักผ่อนเลยครับผมป่าได้บ่ค่อยเยอะตัวใด เริ่มกินห่างๆตัวแล้วครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับทริปส่งท้ายปีเก่านะครับปี66นี่นะครับก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี จบเดี๋ยวเราไปเจอกันปี67นะฮะเจอกันเดี๋ยวจะหาที่เปิดหัวคลิปปี67ก่อน โปรเก่งบอกว่าต้องของใหญ่อย่างเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะฮะในช่องวิถีวันหยุด By Aof like นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมไปแล้วฮะกลับลำพูนบ๊ายบายสวัสดีครับ